คำเตือน รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ใหญ่แนะนำ เด็กๆ ไม่ควรเล่นตามนะจ๊ะ
สวัสดีครับวันนี้ก็ขอรับท่านเข้าสู่ช่อง Master Gaming นะคุณผู้ชมวันนี้เรามายังดูสล็อตในค่าย PG นะวันนี้ผมว่าผมจะจัดพระพิฆเนศนะคุณผู้ชมมาจัดพระพิฆเนศ100 ล้านหน่อยพระพิฆเนศ Fortune คุณผู้ชมมาซื้อฟรีสปินพระพิฆเนศวันนี้เอาเงินมา 5,000 นะขอซื้อทีเลย bet 60คุณผู้ชม มาวันนี้ใจคุณผู้ชมมาเปิดแรกก็จัดไปเก็บเต็มทุนละ เอาเงินมา 5,000คุณผู้ชมมา ก็พักนี้เขาบอก PG ดูดโหดคุณผู้ชมมาเรามา สานต่อความโหดของ PG กันดู ดอกแรกผมซื้อไป 4,500 นะไม่แนะนำให้ทำตามนะคุณผู้ชมโมโหหัวร้อนมาคุณผู้ชมมาหัวร้อนมาจากเกมอื่นนะมาซัดเกมนี้ล่อเต็มแข้งเลยนี่เจไหมเจคุณผู้ชมโอ้โหพวงมาลัยดอกนี้คุณผู้ชมคูณ2ไปดิครับอาหมวยด้วยต่อคุณผู้ชมช็อตนี้จัดให้ 1,900 เนาะเนาะเคด้วยต่อไม่แถวแรกเป็นเจอยู่นะคุณผู้ชมมาขอเคด้วยแถวแรกมาหน่อย ไม่มาคุณผู้ชมมา ถือว่าโอเคครึ่งทางละ10คุณผู้ชมดอกนี้ว่าไง เจ เห็นไหม4หมุนนะคุณผู้ชมมาเจโอ้โหเจเต็มจอคุณผู้ชมมาคิวกับ10ว่าไง อีก3หมุนเคด้วยกับ10อีก2หมุนคุณผู้ชมมา เจคุณผู้ชมโอ้โหผมอยากได้เจมากเลยอ่ะ ขอเจได้ไหมเจมาแถวแรกหน่อยโอ้โหเป็นพวงมาลัยเป็น10คุณผู้ชมมาโอ้โหขอเจได้ไหมเจมาแถวแรกโอ้โหเป็นไอ้ถุงใส่อันนี้มาเจแถวแรกโอ้โหขอไม่ได้มา 1,300คุณผู้ชมมา ลองดูอีก1หมุน ดอกสุดท้ายเดอะลัดเกมจัดไป10คุณผู้ชมมาเป็น10โอเคมาโอ้โหก็ยังถือว่า ได้โย มา จัดไป ลดลงมาหน่อย เมื่อกี้ห้าวคุณผู้ชมห้าวไปหน่อยโมโหจากเกมอื่นมาซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งใบดีที่ไม่เจ๊ง มา จัดไป ให้พี่แก โอ้โหไม่เอาดี โอ้โหเฮ้ย โอ้ยดู โอ้โหเฮ้ย ซื้อ 3,000ย่อมดูโอ้โหได้0 บาท สุด สุด พระพิฆเนศโอ้โหทำมันได้นะคุณผู้ชมนะ ซื้อ 3,000 ได้0 บาทคุณผู้ชม ลองดูมีอยู่จริงดอกแรกคุณผู้ชมมาขอเอ็ดหน่อยดิแถวแรก10คุณผู้ชมมาอยู่นะเอ็ดมาแถวแรกเป็นอาหมวยคุณผู้ชมมาเคด้วยกับเอ็ดแถวแรกคุณผู้ชมมาลุ้นแค่นี้แหละไม่มาให้คุณผู้ชม มา7หมุนลองดูพี่แกบ้างไง คิวคุณผู้ชมมาเปลี่ยนเป็นเจไหมล่ะเจคุณผู้ชมมาเอ็ด พวงมาลัยคุณผู้ชมมาเคด้วยต่อนะอย่างนี้ไม่ต้องสืบ มาคุณผู้ชมเปลี่ยนเป็นเอ็ดไหม เปลี่ยนเป็นอะไร 10แต่10มันไม่เข้าดีมะ น้องแตกหนักสักดอกนึงแหละ ตะเกียงคุณผู้ชมมา โอ้โห10กับไอ้บังเอ็ดมาแถวแรกกับเจไม่มาให้3หมุนคุณผู้ชมมาเคด้วยไม่มาอีก2หมุนเอ็ด JQ โอ้โหให้1หมุนคุณผู้ชมมา โอ้โหให้พระพิฆเนศ เจไหมล่ะ ถ้าเจไม่มามีเจ๊ง เจไม่มามีเจ๊งคุณผู้ชมมา โอเคจบแล้วคุณผู้ชมไม่ต่อ โอ้โหไม่น่าให้เอามาเข้าพระพิฆเนศเลยคุณผู้ชมมาก็สำหรับใครนะชอบคลิปผมคุณผู้ชมมาฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Master Gaming เลยคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ
Moxie.